สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านลันแต้ อุดมสุขครับมาดูบ้านหลังนี้ครับเห็น ทีแรกก็นึกภาพไม่ออกครับแต่พอเริ่มขึ้นโครงแล้วก็จะเห็นนะครับ เห็นไหมครับหลังคาเป็นหลังคาไม้แต่ว่า รูปแบบของตัวบ้านครับก็จะเป็นแบบทรงโมเดิร์นนะครับ หลังคา3 step step แรกคือยื่นออกมาด้านหน้าเห็นไหมครับตรงเนี้ย ด้านหน้านะครับแล้วด้านบนนี้จะมี2 step ครับ step ข้างบนยกสูงขึ้นไปตรงนี้ครับอยู่ที่ประมาณสัก4 เมตรนะครับด้านซ้ายด้านขวาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.5 เมตร โดยประมาณนะครับล็อกแต่ละล็อกนะครับถามช่างดูเมื่อกี้นะครับด้านหน้าจากซ้ายไปขวาคือ10 เมตร แล้วก็จากด้านหน้าไปด้านหลังก็10 เมตรครับ10 คูณ 10 เมตรครับบ้านหลังนี้ นะครับเป็นแบบหลังคาที่เป็นไม้นะครับเป็นโครงสร้างไม้นะครับ โดยช่างช่วยครับบ้านลันแต้อุดมสุข นะครับถามดูเมื่อกี้บอกว่างานเยอะนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเบอร์โทรไว้ด้านล่างวิดีโอแล้วกันถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณสัก700,000นะครับบ้านหลังนี้ จะพาทุกคนได้มาดูเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ เป็นโครงสร้างเป็นงานไม้ครับถ้าในกรณีที่หลายๆคน มีไม้ในการที่จะสร้างบ้านเป็นแบบ เดิมอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาไม้มาใช้ได้นะครับ ล็อกแต่ละล็อกที่เห็นนะครับ นี่ล็อกอยู่ที่ประมาณสัก 3.5 เมตรโดยประมาณนะครับเป็นประมาณนี้ ล็อกไปด้านหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถามช่างพี่ช่วยบ้านหลังนี้กี่ห้องนอนครับ3 ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับผม3 ห้องนอน2 ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีการ ขุดเท footing แล้วก็เทคานเหมือนกับบ้านทั่วไปครับตามที่เห็น เป็นแบบนี้ครับพามาดูกันอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับเพราะน่าจะเร็วอยู่ นี่ครับมันจะช้าตรงที่บริเวณงานไม้ด้านบนครับพอมันเสร็จโครงสร้างด้านบนแล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ มีหลายแผนกมีหลายหน้าที่ครับ ทั้งงานปูนงานไม้งานเชื่อม นะครับบ้านหลังนี้ก็จะมีการเชื่อมเหล็กครับเชื่อมเหล็กขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้บล็อกมันแข็งแรงนะครับเหมือนกับตัวนี้ครับบริเวณด้านนี้ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเชื่อมขึ้นมา มันจะทำให้โครงสร้างของตัวบ้านแข็งแรงขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับนี่ครับ พี่ช่วยตอบได้ไหมครับว่าทำไมต้องก่อบล็อกขึ้นมา2บล็อก
เอาไว้เทปูนข้างใน
เทปูนข้างในอ๋อคือแบบรอบบ้านเลยใช่ไหมครับจะเป็นแบบนี้หรือไงฮะ
ครับรอบบ้าน
โอ้รอบบ้านนี้แบบนี้เลย แสดงว่างบประมาณก็จะเพิ่มขึ้นจากบ้านทั่วไป2 เท่าหรือเปล่าครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่ถึงขนาดแต่ว่ามันก็เยอะนะเพราะว่าบ้านทั่วไปเขาก็ใช้เพียงแค่ก้อนเดียวหรือไงฮะ
ครับถ้ายกพื้นก็ต้องใช้อย่างนี้แหละมันถึงจะอยู่
โอ้อันนี้คือยกพื้นใช่ไหมครับนี่
กันมันซุดมันช่วยคานล่างด้วยนะ
อ๋อ
เสา
แสดงว่าอันนี้คือบริเวณที่เราจะยกสูงใช่ไหมครับอ๋อครับครับอ๋อเข้าใจเลยครับยกสูงขนาดนี้ครับก็เลยจะต้องนี่ครับเป็นการทำให้มันแข็งแรงแต่ว่าถ้าเกิดได้เป็นผนังก็จะเป็นบล็อกเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับครับโอเคครับขอบคุณช่างนะครับนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับพามาดูกันนะครับ ตรงไหนเป็นห้องนอนตรงไหนเป็นห้องน้ำครับ
ตรงนี้ห้องนอนสองห้อง
อ๋อห้องนอนตรงนี้2 ห้องตรงนั้นห้องนอน2 ห้อง
นอนอยู่หนึ่งห้อง
ตรงนั้นอีก1 ห้อง
ห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำด้านหลังใช่ไหมครับ ห้องน้ำจะต่อไปด้านหลัง ประมาณนี้เดี๋ยวพาทุกคนได้มาดูรูปแบบก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะพามาดูเรื่อยๆไม่ใช่ถ้าเสร็จนะครับ จะพาติดตามดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นแบบไหน บ้านหลังนี้จะยกสูงขึ้นประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณ ถึง 80 เซนน่าจะ 80 เซน3บล็อกนะครับ3บล็อกก่อขึ้นมาแล้วก็มีการเทดินลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันสูงขึ้นนะครับ หลายๆหลังบอกว่ามันต่ำหลังนี้สูงครับผมเนี่ยครับพามาดูกันนะครับไม้ที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เก่าครับจากบ้านหลังเก่าหรือออกมานะครับถัดจากนั้นช่างก็จะมาจัดการใส่ไม้ให้มันนี่ครับออกมามีสีประมาณนี้นะครับตามที่เห็นข้างบนเป็นโครงสร้างไม้หลังคาแบบโมเดิร์นครับ3 สเต็ป นะครับตามที่เห็นเลยนะครับค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมสูงครับสำหรับบ้านทรงนี้ เป็นแบบนี้ครับถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะพาทุกคนได้มาติดตามดูครับตอนนี้มาดูรอบๆบ้านกันก่อนนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว โดยช่างช่วยนะฮะ ช่างบุญช่วยบ้านลันแต้อุดมสุขครับถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับตอนนี้พาทุกคนได้มาดูรอบๆบ้านกันก่อน เป็นการจ้างรายวันนะครับเท่าที่ถามช่างดูนะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณวันละ500 บาท นี่ครับถึงแม้จะแดดช่างก็ยังทำงานนะฮะ โอเคครับผมถ้าเสร็จไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ก็มาดูโครงสร้างอะไรหลายๆอย่างของช่างนะครับ เป็นทีมงานครับช่างปูนช่างเชื่อมช่างอะไรช่างไม้เนี่ยครับ เซตนี้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ไว้2.5